ประธานกรรมการอำนวยการสำนักข่าวสื่อชุมชนแห่งชาติ วันนี้เดินทางมาด้วยกันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์มณฑรอ่อนดำอยากจะให้ฟังเรื่องของผลกระทบวันที่เกิดวิกฤตวันนั้นนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณปรีชาลองเล่าให้ฟังครับ
ครับเพราะว่าวันนั้น ผมก็ มีโทรทัศน์ออกมาเออว่าที่มีพายุเข้าที่อำเภอเลิงพระอะไรเงี้ยผมก็ลองติดต่อหาญาติพี่น้องอะไรเงี้ยมันโทรไม่ได้
วันนั้นยังอยู่ที่ราชบุรี
อยู่ที่ราชบุรี ผมก็เลยเออไป จะไปคุยกับพี่ธรรมศักดิ์ ว่าผมกลับบ้านไม่ได้อะไรเงี้ย ผมคิดถึงแม่ เพราะ เพราะว่าเพราะผมมีแม่อยู่คนเดียว
อายุมากแล้ว
ผม ก็พี่ธรรมศักดิ์บอกว่า ให้ ให้ดูเวลารถวิ่งรอรถแบบนี้ไปกลับมาก่อนมาดูแม่
ให้หารถมา
ให้หารถมา
มาช่วยแม่ก่อน
แต่ก็
แล้ว มาถึงบ้านแล้วเจอแม่ในลักษณะ
ก็เจอแม่ก็ พวกพี่ๆน้องเขาอุ้มไปบ้านแล้วครับ เจอแม่ไปกอดแม่อยู่ที่บ้านที่บ้านนอน
ก็ บ้านก็รับความเสียหาย
ครับ ผมก็เลยพี่ผมก็เขียนหนังสือที่บ้านนะ ถึงพี่ธรรมศักดิ์ ว่าบ้านผมพังหมดแล้วว่าพี่ทำไงดี แต่ตังค์ผมก็ยังไม่มี เพราะว่า ยังไงมันครอบครัวก็ ตรงนี้ไปมาก็หลายตังค์นะพี่
ทางไกลนะ
ครับ ก็คิดอะไรไม่ออกก็เลยโทรหาพี่ธรรมศักดิ์ ก็มันมึนหมดแล้วอ่ะ
แถวนี้ก็มีแต่ระดับน้ำเต็มไปหมด
ครับผม
มีพายุ เหมือนอย่าง
ก็ผมก็ไม่ได้เห็นเพราะผมไม่ในเหตุการณ์ว่าทางญาติๆเขาก็บอกว่าเออน้ำมันเยอะน้ำทะเลมันหนุนเข้ามา
มาถึงนี่น้ำลดไปแล้ว
ครับ ก็ผมมาก็น้ำบนสถานีรถไฟเต็มหมดนะครับ รถไฟยังวิ่งไม่ได้เลย
ในฐานะที่ท่านทำงานเรื่องของสื่อชุมชนเนี่ยครับ ท่าน มี นโยบายอย่างไรที่จะสื่อไปเพื่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของงานช่วยเหลือได้ทันท่วงทีหรือการป้องกันที่จะเกิดภัยพิบัตินะครับเชิญครับท่าน
ก็สิ่งหนึ่งที่ที่ผมว่าวันนี้ถึงเวลาที่พวกเราที่เป็นเครือข่ายภาคประชาชนเนี่ยคงจะต้องแสดงบทบาทของตัวเองนะครับก็คือ ใช้เครือข่ายของพวกเราที่มันเชื่อมโยงกันทำงานด้วยกันไม่ว่าจะเป็นศตสชาติจะเป็นอปพรจะเป็นอาสาสมัครจะเป็นอะไรก็ตามนะครับที่เป็นเครือข่ายภาคประชาชน วันนี้ต้องต้องแสดงศักยภาพให้ ส่วนอื่นก็เห็นว่าเรามีความสามารถที่ดูแลกันได้ ในระดับที่สามารถแก้ไขปัญหาเบื้องต้น กรณีนี้เนี่ยผมว่าเป็นกรณีหนึ่งที่น่าจะเป็นต้นแบบ เรื่องของการแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นภัยอะไรก็ตามนะครับ เราจะได้แสดงให้เห็นว่าเครือข่ายพวกเราเนี่ยได้ดูแลกัน ใน สภาพที่พอจะดูแลกันได้ เพราะว่าจุดสุดท้ายของการแก้ไขปัญหาเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่เกิดประสิทธิภาพในการแก้ปัญหามากสุดก็คือ ชุมชน บำบัด นะครับ ชุมชนดูแลกันเองชุมชนจัดการกันเอง แต่ว่ามีภาคส่วนอื่นๆโดยอาศัยเครือข่ายภาคประชาชนด้วยกันเนี่ยครับที่ทำงานเชื่อมโยงกันเนี่ยเข้ามาให้การสนับสนุน แต่ว่าชุมชนต้องเป็นหลัก นะครับ แล้วอาศัยการประสานงานการเชื่อมโยงกันทำงาน ผมเข้าใจว่ากรณีนี้เนี่ยอาจจะเป็น กรณีแรกแล้วก็เป็นต้นแบบที่จะเอาไปขยายผล เรื่องของการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ทำงาน อยู่ในองค์กรต่างๆเนี่ยนะครับ เพราะว่าเท่าที่เราเห็นมาเนี่ย เวลาที่เราประสบความเดือดร้อนเรามักจะให้ คนอื่นเข้ามาจัดการ แต่ครั้งนี้จะเป็นการจัดการโดยชุมชนโดยเครือข่ายองค์กรชุมชนโดยเครือข่ายภาคประชาชน แล้วผมเชื่อว่าการแก้ไขปัญหาอย่างนี้เนี่ยน่าจะตรงกับความต้องการของผู้เดือดร้อนด้วยอย่างกรณีที่จะต้อง ย้ายไปที่ใหม่ นะครับ การที่จะต้องย้ายไปหรือจะอยู่ที่เดิมเนี่ย ผู้ที่เดือดร้อนจะเป็นผู้ตัดสินใจเอง แต่ถ้ามีคนอื่นมาจัดการให้เขาก็จะจัดการโดยความต้องการของเขาเองนะผมว่า กรณีนี้เนี่ยครับการแก้ไขปัญหาและการช่วยเหลือครั้งนี้เนี่ย ผมหวังเลยครับว่าจะได้รับการขยายผลต่อไปในหลายๆจังหวัดหรืออาจจะทุกจังหวัด รวมทั้งสื่อชุมชนแห่งชาติร่วมกับสสภาคประชาชน ของชาติเราเนี่ยนะครับก็ยังมีแนวโน้มหรือว่ามี ยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนต่อว่าเราจะไปดูแลทุกภาคของประเทศไทย ที่ประสบความเดือดร้อนอย่างนี้นะครับเครือข่ายพวกเราใครก็ตามที่รับความเดือดร้อนเราก็จะดูแล ร่วมไม้ร่วมมือ เพื่อสร้างพลังของพี่น้องภาคประชาชนให้ลุกขึ้นมาจัดการตัวเองได้
ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่เราดำเนินการ ในเรื่องของการสร้างบ้านถวายเป็นพระราชกุศลครั้งนี้นะครับ เรื่องของงบประมาณนั้นเป็นงบประมาณของ เฉพาะท่านเองนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์มันทรนะครับท่านอาจารย์มณเฑียร ใครต่อใครที่ได้ร่วมเนี่ยครับมาจากภาคประชาชนทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เป็นการ มีน้ำใจแบ่งปันเพื่อที่จะให้สังคมนี้มันเป็นสังคมที่น่าอยู่นะครับแล้วก็ประเทศชาติจะได้เป็นสุขกรณีของคุณปรีชาฉัตรจินดาเป็นอปพรดีเด่นนะครับของศูนย์อปพรเขตสองสุพรรณบุรี ที่ทำงานเขาอยู่ที่เทศบาลเมืองบ้านโป่ง แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยนะครับเรื่องของงานกู้ภัยงานช่วยเหลือ งานน้ำท่วมงานไฟไหม้แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือ ชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยครับทำให้วันนี้ของคุณปรีชาฉัตรจินดาเนี่ย ได้รับการตอบสนองกลับมาบุญกุศลที่ท่านได้ทำอยู่เนี่ยครับจะทำให้อปพรผู้นี้ผ่านวิกฤต ของการแก้ไขปัญหาชีวิตได้ นะครับแล้วก็ยังช่วยเหลือคุณแม่ช่วยเหลือพี่สาวแล้วก็ยังช่วยเหลือครอบครัวที่เป็นญาติมิตรบริวารของแถวนี้ที่ได้รับผลกระทบด้วยกัน เสียงนี้ ภาพนี้ข่าวนี้จะสะท้อนไปถึงอุดมการณ์ของคนทั้งประเทศครับว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะแก้ไขปัญหานี้ด้วยกันสุดท้ายนี้ครับท่านอาจารย์มณเฑียรครับเพื่อที่จะสรุป เรื่องของการช่วยเหลือในครั้งนี้ครับ
ก็ การช่วยเหลือครั้งนี้นอกเหนือจากจะเป็นการช่วยเหลือคุณปรีชานะครับที่อุทิศตัวให้กับสังคมมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะครับจนได้รับการยกย่อง อีก กิจกรรมหนึ่งที่เราอยากจะ ให้ร่วมอยู่ในนี้ด้วยคือการเทิดพระเกียรติ นะครับเป็นกิจกรรมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับรวมทั้งในปีหน้าเนี่ยพระองค์ท่านก็จะมีพระชนมายุ ครบเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษาซึ่งก็ถือว่าเป็น หลักชัยของบ้านของเมืองของสังคมไทย บ้านเมืองเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นที่ยึดเหนี่ยวมาเป็นระยะเวลานานครับแล้วเรายัง ถือว่าเป็นหลักชัยในการนำเอาประเทศชาติบ้านเมืองเรา ไปสู่การแก้ไขปัญหาใน เพื่อความเจริญของบ้านของเมืองเพราะฉะนั้นกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยนอกเหนือจากที่เราจะได้ช่วยกันแล้วเนี่ยเรายังจะได้เทิดพระเกียรติเลยนะครับซึ่งเป็นผมเชื่อเป็นกิจกรรมที่คนไทยทุกคนเนี่ยมีความภาคภูมิใจ แล้วก็อยากจะร่วมกิจกรรมนี้นะครับก็ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเชื่อว่าองค์กร ภาคประชาชนของเราทุกองค์กรนะครับจะได้มีโอกาสได้ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับดูแล พี่น้องเราที่ได้รับความเดือดร้อนให้ สมบูรณ์กว่านี้นะครับครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้สมบูรณ์มากมายนะเพราะว่าถือว่าเป็นต้นแบบครั้งแรกในการดำเนินการโดยเครือข่ายขององค์กรชุมชน เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้กิจกรรมครั้งนี้เนี่ยเป็นบทเรียน เพื่อที่จะทำให้กิจกรรมต่อไปเนี่ยเกิดความสมบูรณ์ให้มากที่สุดครับ
ครับเดี๋ยวเราจะไป ชม อปพร สิบสี่ สิบห้าท่านนะครับ ได้ช่วยกันรุมนะสร้างบ้านให้กับคุณปรีชาฉัตรจินดาอยู่ข้างนอกดูผลวันนี้ต้องการให้บ้านเสร็จวันนี้ กระทั่งฝนกำลังตกหนักอยู่แต่เราก็ยังมีใจที่จะมามาช่วยกัน นะครับเพื่อสร้างบ้านแล้วก็มอบให้คุณปรีชาฉัตรจินดาและก็คุณแม่แล้วก็ครอบครัวในค่ำคืนนี้แล้วก็จุดเทียนชัยถวายพระพรช่วงนี้เราลาไปก่อนครับเดี๋ยวเราจะไปพบกันที่ที่ที่สร้างบ้านครับ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะเชิญเดินออกไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูบ้านที่ก่อสร้างกันนะคะ